โอ้โหพี่เหมียวรักอะไรกันเบอร์นั้น หลับกันปุ๋ยปุ๋ยเลยนะ ระหว่างที่พี่เหมียวหลับเดี๋ยวเราไปทำโต๊ะกับเก้าอี้จากไม้ไอติมกันดีกว่านะคะพี่พี่เพื่อนเพื่อนอ่ะพี่เหมียวทักทายทางบ้านหน่อยสิ
เมลจัง พี่จะนอนนะจ๊ะอย่ามากวนได้ไหมอะ
ไอ้นอนกันทั้งวันเลยงั้นเมลจังไปทำโต๊ะกับเก้าอี้แล้วนะพี่ต้นค่ะพี่ตาไคร้ โอ้ยไปได้แล้วพี่ง่วง Hello เพื่อนๆมาเลยค่ะมาเลยเมลจังเองค่ะวันนี้อยู่กับจังก็ปานนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆอยู่กับจางเองค่ะและวันนี้ค่ะตามสัญญานะคะที่เพื่อนๆพี่ๆขอไว้ว่าอยากดูการทำโต๊ะเก้าอี้จากไม้ไอติมพี่ธิดาจะพาไปดูกันค่ะว่าทำยังไง ใช่แล้วจ้ะถ้าพร้อมแล้วตามมาเลย
เอาละจ้าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะจำได้ไหมเอ่ยสำหรับน้องๆนะคะที่เคยดูบาร์บี้บุรีนะคะก็จะเคยเห็นเจ้าเก้าอี้ตัวนี้เนาะ
ใช่ค่ะเมลจังจำได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะเงยกล้องให้ชัดๆนะจะได้เห็นนะจ๊ะแป๊บหนึ่งนะ อ่ะพอเงยกล้องขึ้นมาก็จะเห็นบรรดาสาวๆนะคะหนุ่มๆของพี่ธิดาด้วยวันนี้มาให้กำลังใจในการทำโต๊ะเก้าอี้ด้วยนี่นะคะจะเป็นเซตนี้เนาะที่เราเคยเห็นที่ร้านของพี่กระถินนะคะในบาร์บี้บุรีจ้ะนี่เริ่มหักแล้วนะเดี๋ยวจะต้องมาติดกาวเพิ่มนะโอเคจะเป็นนี่แหละค่ะคือชุดที่เราจะมาทำกันในวันนี้นะจ๊ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากตัวนี้กันก่อนเลยจ้า เริ่มจากอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะจ๊ะก็จะมีบรรดาไม้ไอติมนะคะส่วนสีนั้นแล้วแต่ความชอบของน้องเลยค่ะวันนี้พี่ธิดาจะมีการเล่นผสมสีนิดนึงนะเพื่อไม่ให้ดูเรียบเกินไปนะจ๊ะแล้วก็จะมีดินสอนะคะ มีไม้บรรทัดเพราะว่าเราจะต้องทำการตัดไม้ไอติมด้วยนิดนึงนะคะกรรไกรแข็งๆหน่อยจ้ะหรือใครจะถนัดคัตเตอร์ก็ได้แต่ว่า รู้สึกกรรไกรจะปลอดภัยกว่านะให้คุณพ่อคุณแม่หรือคุณพี่ตัวใหญ่ๆช่วยก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็อาจจะมีพวกอ๋ออันนี้เลยตัวสำคัญมากนะคะ ก็คืออุ๊ยสภาพเยินมากนะคะปืนกาวของพี่ธิดานะคะเพราะชอบวางแล้วก็เอากระดาษวางไว้ข้างใต้แล้วเขาละลายนะคะปืนกาวหรือว่าจะเป็นเอ่ออะไรนะพวกกาวตาช้างกาวยะฮู ยูฮูใช่ไหมก็ได้จ้า อีกชิ้นหนึ่งที่พี่ธิดามีอยู่นั้นก็คือกระดาษทรายนะคะเราจะเอาไว้ขัดตามเอ่อเสี้ยนที่เกิดขึ้นนะคะที่มันจะเป็นเนี่ยค่ะที่มันจะทำให้เราเนี่ยเป็นเสี้ยนไม้ขึ้นมาเนี่ยถ้าเราขัดขัดแล้วมันก็จะเรียบขึ้นนะจ๊ะมามาเริ่มกันเลย
เริ่มแล้วเหรอคะพี่ธิดาเมลจังอยากเห็นจังเลยค่ะ
เริ่มแล้วจ้ะนับแล้วนะสาม สอง หนึ่งเริ่ม เอาล่ะ เราจะมาเริ่มด้วยการตัดไม้ไอติมกันก่อนนะคะ ก็จะเป็นด้านบนนี้นะ ใช้ไม้เต็มๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นขาเก้าอี้นี่ก็เต็มเหมือนกันนะคะ จำนวนก็คือนี้เลยไม้ไอติมเต็มๆชิ้นนะคะ สิบเอ็ด ชิ้น ด้านบนเจ็ดนะคะ แล้วก็ทำขานี่สี่ค่ะ แล้วก็จะมีไม้ไอติมนะคะ ที่เราจะตัด ความยาวเอ่อเจ็ดเซนติเมตรแบบนี้นะคะ ตัดตรงมนๆออกด้วยนะ จะได้เหมือนกัน หรือไม่ตัดก็ได้แล้วแต่น้องเลยนะจ๊ะ หกชิ้นค่ะ นี่พี่ธิดาจะตัดอันนี้ให้ดูนะคะ พี่ธิดาทำไว้แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชิ้นนะคะ นี่คือชิ้นที่หกจะมาตัดโชว์นะคะ ชิ้นที่หกเราก็นี่เลย ตัดใช้กรรไกร กรรไกรไปไหนเนี่ย กรรไกรของฉันอยู่ไหนนี่นะคะ ทำมาร์กไว้ใช่ไหม เราก็ตัดออก หรือใครจะไม่ตัดตรงมนๆนี้ก็ได้นะคะ พี่ธิดาชอบใช้ไม้ไอติมเพราะว่ามันทำง่ายกว่าแบบพวกไม้แผ่นๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีแบบไม้แผ่นๆวางเลยใช่ไหม เป็นแบบโต๊ะอย่างเงี้ย เอากระเด็นไปไหนเราก็ไม่รู้ <laughs> เปียว พี่ธิดาค่ะระวังโดนหน้าเมลจังนะคะ
อ่ะพี่จะคอยระวัง โอเค ทีนี้นี่แหละก็คือจำนวนเอ่อ หกชิ้นที่เราบอกไว้นะคะ เราจะเอามานาบตรงระหว่างขาโต๊ะนะคะ เพื่อให้ ขานั้นตั้งอยู่แล้วก็มีความแข็งแรงทนทานยิ่งขึ้นค่ะ มามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะเมลจัง
ได้เลยค่ะเมลจังพร้อมแล้วค่ะ
อืมวิธีก็คือเดี๋ยวพี่ธิดาจะทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ชิ้นนี้ให้ติดกันก่อนนะคะ เอ่อโดยใช้ปืนกาวนี่แหละค่ะ ง่ายๆเลยจ้ะ เดี๋ยวหยิบก่อนนะ ก็เอาปืนกาวนี้นะจ๊ะ วันนี้จะสลับสีนิดนึง ปุ๊บลงไประวังนะคะ อืม มันจะร้อนนิดนึง อ่ะ แปะลงไป จริงๆนะคะ จะทำแนบกับโต๊ะจะดีกว่านะ แบบนี้แบบวางลงไปที่โต๊ะเลยอะแต่ว่าพี่ธิดาก็แบบตั้งกล้องเงยๆไง ก็เลยอยากจะให้น้องๆเห็นนะ อ่ะ เดี๋ยวระหว่างนี้เอาไอ้นี่มาปูด้วยดีกว่า นี่นะคะ เพราะว่าจะต้องแบบกดๆนิดนึงนะคะ ให้ด้านนั้นมันสวยด้านหนึ่งมันก็อาจจะแบบขี้เหร่หน่อย ก็ให้เขาอยู่ด้านใต้เนาะ นี่ได้สองชิ้นแล้วค่ะ ต่อเลย วันนี้เอาแค่ โต๊ะก่อนไหมเนาะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้หรือว่าวันอื่นๆเราจะมาต่อเก้าอี้กันจะได้ไม่ยาวไปปะ จะได้ไม่งงด้วยค่ะ อ่า เดี๋ยววันนี้ทำโต๊ะให้ดูก่อนนะคะ ได้สามชิ้นแล้วค่ะ ต่อไปชิ้นที่สี่เลย นี่นะพยายามแนบๆให้เขากดให้เขาแบนๆด้วยนะจ๊ะ สามชิ้นแล้ว ชิ้นที่สี่เลย
พี่ธิดาค่ะมันเบี้ยวไหมคะ
เบี้ยวจ้ะ เบี้ยว แน่นอนเลยนะ เอ่อ ของ DIY มันมีเสน่ห์ตรงนี้แหละ เมลจัง มันก็อาจจะมีบิดบิดเบี้ยวๆบ้างนะคะ ตามภาษาของ DIY นะจ๊ะ อ่า ไม่ถนัดเลยอ่ะ กดลงตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคเนี่ย แล้วก็ <laughs> มันก็เป็นโต๊ะพลาสติกนะ จริงๆควรจะมีกระดาษสักแผ่นหนึ่งนะ
มีไหมอ่ะ
พี่ธิดาไม่ได้เตรียมไว้หรอคะ
มี แต่เตรียมไว้แผ่นเดียวเลย ซึ่งตอนนี้ลองอย่างอื่นอยู่นะ คือลองปืนกาวอยู่ โอเค สี่ชิ้นแล้วค่ะ ต่อชิ้นที่ห้ากันเลยค่ะ ปุ๊บ โอ้ยไหลแล้วค่ะ ไหลแล้วค่ะ เออ จริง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  ต้องคอยระวังนะคะ ปืนกาวนี่ร้อนนะจ๊ะเด็กๆ โอเค อ่ะ เอานี้แหละมาลอง โอเค กดแล้วนะ ห้าชิ้น ถ้ากี่ชิ้นแล้วเนี่ย นับซิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อกันเลย เหลืออีกสองชิ้นจ้า ปึ๊บ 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 โต๊ะจะทำง่ายกว่าเก้าอี้นะ เพราะว่าจะใช้แบบชิ้นใหญ่ๆเลยไม่ต้องมาตัดเยอะ เก้าอี้นี่จะแบบหลายสัดหลายส่วนมากในการตัดนะจ๊ะ อ่า ต่อไปชิ้นสุดท้ายค่ะ พวกอย่างนี้ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราเนี่ย ที่ไม่สวยเนี่ย ถ้าเกิดช่วงที่เขายังอุ่นๆอยู่อะจ้ะ เราสามารถดึงออกได้นะ เพื่อเกิดความงดงามยิ่งขึ้น อืม โอเค เดี๋ยวเรามาดึงออกอีกทีก็ได้ ถ้า ถ้าเกิดเขาแข็งเลย เขาจะดึงยาก แล้วก็จะทำให้มันแบบขาดอะ แต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้ก็เราทำกันสดๆเนาะ <laughs> โอเค มันก็มีขี้เหร่ขี้เหร่บ้างอะจ้ะ โอเค ต่อเลยครับ อีกชิ้นหนึ่ง อืม นิดนึง นิดนึง โอเค ชิ้นสุดท้ายแล้วเหรอคะ ใช่จ้ะ สำหรับ เอ่อ ด้านบนของโต๊ะนะจ๊ะ จะเป็นชิ้นสุดท้ายแล้ว อ่ะ ทีนี้พี่ธิดาก็จะปู จะกดกดกด โอเค ทีนี้เราได้ส่วนบนแล้วค่ะ แล้วต่อไปนะคะ พี่ธิดาก็จะมาประกอบตัวขาโต๊ะนะคะ ให้น้องๆดูกันนะคะ แบบนี้นะ เออ แล้วเราก็จะใช้ไอ้ตัวชิ้นเล็กๆเนี่ย ประกบลงไปให้อยู่จ้ะ เดี๋ยวเรามาดูกันจ้าเอาละจ้า ทีนี้เราจะมาทำขาโต๊ะกันนะจ๊ะ โดยเราจะทำกากบาทแบบนี้นะคะ แล้วก็ติดกาวลงไปตรงนี้ ระหว่าง เอ่อ ไม้ทั้งสองด้าน เราก็จะทำไม้ประกบกันแบบนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูผลกัน นี่จ้า เสร็จหนึ่งด้านแล้วนะจ๊ะ ทำกากบาทติดกาวตรงกลาง แล้วก็เอาไม้ความยาวเจ็ดเซนนะจ๊ะ ประกบทั้งสองฝั่งนะจ๊ะ เพื่อจะให้เขาเกิดความแน่นขึ้นจ้า มาทำด้านอันที่สองกันเลยจ้าเพื่อให้ขาโต๊ะเท่ากันพยายามวัดนะคะว่าเราจะติดกาวตรงไหนนะ อ่ะ นี่สมมุติพี่ธิดาวัดอย่างนี้นะจ๊ะ พี่ธิดาก็จะตัดติดกาวลงไปตรงนี้ อืม หมุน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 หน่อย จะได้ไม่เลอะ แล้วก็แปะลงไปเลยจ้า นี่วัดให้เขา เขาจะได้แบบว่า เออ เอียงเท่ากัน ความยาวเท่ากัน จุดกากบาทเท่ากันอะไรอย่างนี้นะ ประมาณนี้ อ่ะ กดไว้นิดนึง ปึ๊บ นี่เราก็จะได้เป็นสองอัน แล้วก็เอาอันนี้ประกบเลยจ้าแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะคะ เสร็จแล้วจ้าค่ะโต๊ะทั้งสองอันนะจ๊ะต่อไปเราก็จะมาติดเข้ากับตัวโต๊ะแบบนี้จ้าเอาละนะจะโชว์แล้ว เห็นไหมว่าไม่ยากเลยนะคะอ่ะด้านนี้อ่ะด้านไม่สวยไว้ข้างล่างนะคะ เราก็แปะอืมปืนไอ้กาวลงไปนะแล้วก็ติดเลย ติดแบบนี้นั่นแหละจ้านี่ประมาณนี้เห็นไหมเอ่ยนะเดี๋ยวจะกดหน่อยแล้วนะขอกดนิดนึงนี่กดลงไป นี่ได้หนึ่งข้างแล้วต่อไปก็อีกด้านหนึ่งนะคะพยายามมองให้ตรงๆเนาะ โอเคน่าจะตรงแล้วล่ะอืมด้านที่สองจ้า นี่ติดไปเลย ปุ๊บมือสั่นมากเลยอะ <laughs> พี่ธิดาคะจะเสร็จแล้วเหรอคะก็ใช่นะสิโต๊ะเนี่ยทำง่ายมากเลยนะแต่ว่าเก้าอี้จะยากนิดนึงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาไว้เป็นคลิปหน้านะจ๊ะตอนนี้ยาวแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวน้องๆงงด้วยนะอะกดลงนิดนึงนะคะจับกับพื้นแล้วก็กดกดกดแบบนี้นี่ลองดูซิว่าตั้งได้ไหมนะคะถ้าเกิดว่าเขาตั้งไม่ได้ก็ลองอ้าๆดูนะอ่ะเดี๋ยวจะเอาอันนี้ออกก่อน เอากระดาษออกก่อนนะรู้สึกว่าเก้าอี้ค่ะเก้าอี้จะเอียงใช่ไหมนี่ไงเราก็กดไว้เขาก็จะได้แบบ รู้จังหวะนี่ไงเนี่ยมันเหมือนมันยังไม่ตรง เอออย่างนี้นะคะทีนี้ตัวที่จะช่วยให้เก้าอี้เนี่ยเขายันอยู่ยิ่งขึ้นก็คืออย่างที่บอกว่าเรายังมีไม้ไอติมอยู่อีกอันหนึ่งนะเราจะยันไว้ตรงนี้ก็ช่วยได้อีกนิดหน่อยหรือจะไม่ไม่ติดเลยก็ยังได้นะวิตอนนี้ขาเก้าอี้ของพี่ธิดาลอยนะคะตรงนี้ลอยนิดหนึ่งเดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะแก้ยังไงนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันจ้า นี่ละจ้าตั้งได้เรียกว่าเกือบจะเป๊ะแล้วนะจ๊ะมีเอียงๆนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะของเล่นนะตอนนี้พี่ธิดาแปะตัวไม้ที่จะเอาไว้ค้ำยันนะจ๊ะไปฝั่งหนึ่งแล้วเราจะมาแปะอีกฝั่งกันหนึ่งเลยเอ้ยอีกฝั่งหนึ่งกันเลยนะไอพี่ธิดาพูดลิ้นพันกันแล้วค่ะก็ใช่สิเก้าอี้ขามันไม่เท่ากันไงก็เลยแบบตายแล้วจะเสร็จไหมวันนี้อ่ะแต่ว่าก็จะเสร็จแล้วล่ะค่ะ <laughs> อ่ะทีนี้เราก็ดันไว้นะคะอันนี้เพื่อที่จะทำให้ขาโต๊ะของเรานั้นแข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะนี่ไงก็จะแบบเหมือนแบบ ดูแข็งแรงดีขึ้นแล้วเสร็จแล้วค่ะสำหรับโต๊ะ handmade นะคะ DIY โต๊ะกาแฟละกันนะหรือโต๊ะนั่งเล่นนะคะซึ่งเราสามารถเอาประกอบฉากละครของเราได้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูละครสั้นๆทิ้งท้ายกันนิดหนึ่งนะ อ้าวยายพัดครูจักรมากันแล้วเหรอคะเชิญนั่งก่อนเลยค่ะหวัดดีจ้ากระถินโอ้โห วันนี้มีโต๊ะใหม่ด้วยเหรอเนี่ยก็ใช่นะสิเพิ่งทำเสร็จเลยอ่ะอืมสีสวยดีนะครับกระถินค่ะขอบคุณค่ะเชิญนั่งกันก่อนเลยนะคะ ครับ ยายพัดชุดสวยจังเลยนะ ชุดใหม่หรือเปล่าเนี่ย อืมช่างสังเกตจริงๆเลยนะ ใช่แล้วเพิ่งได้มาใหม่นะ ผมเป็นคนซื้อให้เองล่ะกระถิน โอ้โห ครูจักรเทสดีมากเลยนะคะ รู้ด้วยนะว่ายายพัดชอบสีแบบนี้อ่ะ เอ้าก็คบกันมาสักพักแล้ว ผมก็พอจะอ่านใจแฟนผมออกแล้วครับ <laughs> นี่จักรอย่าพูดเยอะสิ เขินอะไรเล่าคุณใส่ชุดนี้สวยจะตายอันนั้นนั่นนะสั่งขนมกินกันดีกว่านะ โอเค ได้เลยจ้าวันนี้มีขนมใหม่ด้วยนะ แล้วก็มีพนักงานใหม่ด้วย เดี๋ยวจะเอามาเสิร์ฟให้เดี๋ยวนี้เลยจ้า จ้าขอบใจจ้า
มาแล้วค่ะมาแล้วขนมและน้ำค่ะ แล้วก็ยังมีไอติมด้วยนะคะ นี่ สูงมากๆเลยค่ะไอติมอันนี้พี่กระถินสอนเมลจังทำค่ะ
โอ้ยเมลจัง เมลจังมาทำงานที่นี่เหรอจ๊ะ
ค่ะเมลจังมาฝึกงานนะคะ เพราะว่าพี่กระถินให้กินขนมฟรี
<laughs> เมลจังเก่งมากเลยนะ พี่กระถินภูมิใจในตัวเมลจังมากเลย
เอ้ยขอบคุณมากค่ะ งั้นคุณครูพัดกับคุณครูจักรทานขนมตามสบายนะคะ ขอให้อร่อยอร่อยนะคะ มีความสุขมากๆด้วย
อืมพูดเก่งจริงๆเลย ขอบใจมากจ้ะ ขอบใจมากนะเมลจัง น่ารักจริงๆเลย
เอ้ยใครๆก็บอกอย่างนั้นละค่ะอีขอบคุณนะคะ
จ้า ขอบใจมากจ้า จบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวการทำโต๊ะจากไม้ไอติมของเราค่ะ แล้วก็ละครสั้นๆท้ายคลิปนะคะ หวังว่าน้องๆคงจะชอบแล้วก็มีความสุขกับการดูคลิปของพี่ธิดานะคะ
ใช่แล้วค่ะเพื่อนๆ และก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมนะ กด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้กันด้วยนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ แล้วพี่ธิดาก็มี Facebook ด้วยนะ ชื่อเดียวกันเลย ฝากไปกดไลค์กันด้วยจ้า
งั้นวันนี้แมวจางพี่ธิดา ครูพัฒครูจักรแล้วก็พี่กระถินลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะเด็กๆ จุ๊บจุ๊บ <laughs>